สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ มาตรวจงาน เขามาตรวจงาน เอาของกินมาส่ง ส.อุดม ตาเสร็จง่ายวะนี่ฮะลูกพี่ เหลืออีกตั้งสามแถวค่ะ สี่แถว ยังไม่ได้ครึ่งเลยเด้อนี่ 2 วันแล้ว เสี่ยดมทำงานช้าค่ะ สั่ง 120 มาลงเลยได้นี่ 2 วันได้นิดเดียวเอง ทั้งขุดทั้งเล่นทั้งหัวอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปงานหมั้น บ่าวนนท์กับสาวนุ่นไม่ทัน โอ้ เอาไปทำฟืนนี่อย่างดีเลยนะคะนี่ ตอยาง ปลูกอะไรถึงจะเหมาะคะ FC คะ ผู้รู้ช่วยแนะนำหน่อย ทำนาแล้วมันไม่ได้ข้าวเนาะ มันไม่ใช่นา มันไม่ใช่นาลุ่มค่ะ ทำนาไม่ได้ข้าว มันได้แต่มันได้น้อย มันตายน่ะ น้ำมันต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ปลูกยางก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินดาน พอรากมันถึงดานแล้วมันตาย ยืนต้นตายน่ะ ตายเยอะมากเลย 6 ไร่เนี่ย ยางถูกด้วยค่ะ แล้วยางราคาถูก กรีดทีนึงนี่ไม่คุ้มค่าน้ำมันมากรีดนะคะ อาทิตย์หนึ่งนี่ไม่คุ้มค่ะ ได้แต่ค่าน้ำมัน ค่าเหนื่อยไม่ได้ ถ้า 120 นี่ มือเดียวเลยนะ รอบเดียว ดึงดึงดึงเลย เพราะว่ามันตอไม่ใหญ่ ก็ประมาณต้นก็ประมาณนี้แหละค่ะ ข้างๆ กัน ประมาณนี้แหละ ขายต้นไปก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ 10,000 กว่าบาทแล้วมั้ง ว่าจะปลูกอินทผลัมมันจะคือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะเอามะพร้าวน้ำหอมมาลงด้วยค่ะ พันเตี้ยน่ะ ชอบกินมะพร้าวค่ะ ช่วงนี้มะพร้าวแพง <laughs> ตั้งแต่แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่นั่นเนาะ บักพร้าวแพงเลยพี่น้องเอ้ย หากินก็ยาก แต่ก่อนละลูกละ 10 บาทค่ะ เดี๋ยวนี้มะพร้าวลูกละ 30 แล้ว ปลูกมะพร้าวนี่ก็คือนะ เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอม บางทีอยากปลูกอยากปลูก แต่ไม่ได้ดูแลนี่ ปลูกอย่างเดียวค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจดูแลมันก็ไม่สวยหรอก ต้องปลูกเราแบบต้องเข้ากับตัวเองนะ <laughs> ต้องเพียร ต้องเพียรค่ะ ทำสวน ทำไร่ทำสวน มันต้องอยู่กับสวน ถ้างั้นไม่เห็นผลนะคะ ยกล้ออะ นี่แหละเขาว่า เห็นเขาปลูกก็อยากปลูกเหมือนเขา เห็นเขาขายโลละเท่าไหร่ โลละพันบ่ โลละ 500-600 แล้วเจ้าของปลูกอัน โลละ 100 เขายังบ่อยากซื้ออยู่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> สิยกยังสูงแท้ ยกแก่งเขาเด่น ฮะ อิหยัง เบาอัด เพิ่งเลิกงานค่ะ อาฮิงไม่เห็นนะ อาฮิงไปไหนไม่รู้ เห็นแต่รถดำมา เห็นแต่แมคโครมา รถดำยังไม่เห็นเลย ทำเกษตรต้องใจรัก ต้องมีเวลา ต้องทุ่มเท กล้วยก็ราคาดีนะคะ กล้วยน้ำว้านี่ หวีหนึ่งหวีละ 20 30 บาท 30 บาทเลยค่ะ ขี้ร้ายขี้ร้ายสำนะ กล้วยอ่อนๆนี่ขายหวี 30 บาท กล้วยก็ราคาดีเด้ ถ้าเป็นกล้วยหอมเนี่ยหวีละ 100 นะคะ หวีละ 80 หวีละ 100 ขายในตลาดนะ ชอบกินกล้วย กล้วยหอม ฮะ
สำนีแหละ
บ่ ขี้คร้าน ขุดไปขุดมารถเสียอีก ยากอีก
หน่อยๆ งัดเอา งัดเอา โอ้ย
ตัวนี้ก็ยังสองมือยังได้ส่ำนี้หนึ่งนี่ แดงให้ยังอยู่ ก็ได้น้อยแท้ สองมือเลยได้นี่ บ่ทันแล้วอยู่ แต่ว่าดินสวยนะ ดินทราย ต้องใส่ปุ๋ยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะหามาปลูกทุกอย่างแล้วค่ะ บ่ปลูกก็ซ่าง ข่อยสิปลูกก่อนเนาะ เอฟซีเนาะ เนาะ หากล้วยมาปลูก อยากกินมะกล้วยค่ะ กล้วยหอม หรือพันธุ์กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า พันธุ์กล้วยหอมหาซื้อยากมากเลยอะ เขาเรียกว่าอะไร หน่อละ 100 น่ะ ที่เขาเพาะขายน่ะ มะพร้าวหอมก็มี ก็ซื้อมาต้นละ 120 มันหอมบ่แท้ไหมพี่น้อง มันไม่ใช่พันธุ์เตี้ย เขาตั๋วเขาขายเนาะ คนเพาะก็ เขาเอาพันธุ์สูงๆมาเพาะขายนะ โอ้ย ปลูกแต่อยากได้พันธุ์เตี้ยมาปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกทุกอย่างค่ะ อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นเนาะ เอฟซีเนาะ หาแนวแซ่บๆมาปลูกเฮา ปลูกบ่ได้แต่ทุเรียนแหละ รักษายาก ทุเรียนนี่เคยปลูกมาค่ะ สมัยตอนอยู่ภาคใต้ อยู่ชุมพร ปลูกยากค่ะ มันต้องอยู่กับสารเคมีตลอดเวลา ต้องพ่นยาทุกอาทิตย์น่ะ พ่นยา พ่นฮอร์โมน พ่นปุ๋ย ทางใบ ทางราก ทางใบ ให้น้ำตลอด ให้น้ำ ต้องดูแลระบบน้ำให้ดีค่ะ ไม่งั้นตายค่ะ ไม่งั้นตายค่ะ ทุเรียนนี่ดูแลยากมากเลย ก็สมควรนะมันแพงอยู่ ดูแลยากค่ะ พอปลูกก็มะพร้าว ปลูกกล้วยหอม ปลูกนี่แหละ กล้วยน้ำว้านี่แหละ อินทผลัมก็แพงนะคะ ต้นหนึ่ง 1,500 ถึง 2,000 เลยนะ อินทผลัมนี่ แพงมากเลย การตลาด มันก็ดีค่ะ ช่วงนี้มันก็ดี พูดถึงว่ามันก็ดีนะ แต่ให้ข่อยซื้อกินข่อยก็ยังบ่ซื้อเด้อ ข่อยว่ามันบ่แซ่บ <laughs> ข่อยก็ว่ามันบ่แซ่บคักๆ นั่นแหละเนาะ มันก็ส่ำบักทันเชื่อมไหมพี่น้อง เคยซื้อกินลูกที่เขาเชื่อมในห้าง เขาขายในห้างอะนะ มันก็ส่ำบักทันเชื่อมเลยพี่น้อง ดินสวยๆ แบบนี้เดี๋ยวหาของมาปลูก พุ่น ขับแมคโครร้องเพลงเซ้ย สวย น้าอาร์ตไปใส่
เอาแมคโคร
ไปแล้วค่ะ 120 โกเบลโก้ 120 เบิดหนี้เบิดสินมื้อใดเจอกันละเฮา คันใหม่ <laughs> บอกแทนเขาหรอกว่า บ่าวอันหากินหมาน ไปแล้ว อาลาดอุลุดอาลาดไปแล้วพุ่น ไปทำงานชั่วโมงบ่ ไปทำงานเหมาบ่ ไปคนเดียวสบายใจเฉิบ บ่าวอัด บ่าวอัดไปแล้วนู่น แดนอยากปลูกหยังแดน ปลูกบักพร้าวน้ำหอมเนาะ แล้วก็ปลูกกล้วย กล้วยหอมเนาะ กล้วยน้ำว้าเนาะ เนาะ เนาะ ห่วย เขาให้ขับยังมื้อนี้ เขาให้ขับยัง เป็นหยังเขาคือบ่ให้ขับ
แต่ขับแต่รถเก๋ง แล้วรถเก๋งกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยง
กระจอกบ่ขับแมคโคร เอา เฮาขับแข่งกันบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะ แข่งขับแข่งกับแม่บ่ล่ะ เออ เดิมพันหยังเอาอะ เอา เลี้ยงเป๊ปซี่แม่บ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ จับนาทีกันบ่ล่ะ เอาต่อ เอาต่อจักนาที ต่อละจักนาที ห้ามวัดกันเลย เอาบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ บอกพ่อ
น้องแดนใช้เฮ็ดมันพุ่น ต่อละชั่วโมงเฮ็ดแบบเนี้ย
เฮ้ย
บ่โดนหรอก
กระจอก บอกพ่อลงมาเลย มานี่สิแข่งกันว่าสิ เอาสำหรับพี่น้อง แข่งกันกับบักแดนก่อน ผู้ใดสิแจ๋วกว่ากัน เอา โอเคบ่ล่ะ เออ เอา ส่ำนี้ล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย